แนะนำให้รู้จักผักเชียงดา ผักที่อร่อยและลดน้ำตาลในเลือดได้ วันนี้กลับมาร้านนานนท์รสเด็ดอีกครั้งนะครับ ก็มาสะดุดกับป้ายเมนูแนะนำวันนี้ นั่นคือเมนูผักเชียงดาผัดหมูกรอบ ก็เลยจัดมาซะเลยหนึ่งจาน แม่ค้านำมาเสิร์ฟก็ว้าว น่ากินเลยทีเดียว ดูสิ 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 ลองชิมกันหน่อยดีกว่า รสชาติดีนะเนี่ย แม่ค้าบอกว่าผักหลาย ๆ ชนิดของทางร้านปลูกเอง รวมถึงผักเชียงดาด้วย รับรองความสดและปลอดสารพิษแน่นอน ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว ขอแวะมาดูแปลงผักของทางร้านกันสักหน่อยดีกว่า นี่ไง ต้นผักเชียงดา มันเป็นแบบนี้นี่เอง จากการหาข้อมูล ผักเชียงดาเป็นสมุนไพรท้องถิ่น มีวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระสูง สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย แถมช่วยลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันและควบคุมโรคเบาหวานได้อีกด้วย ผักเชียงดาถือว่าเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติดี กรอบ อร่อย นำมาผัดน้ำมันหอยแบบนี้ ฟิน ๆ ไปเลยจ้า หากใครที่หาผักเชียงดามาลองกินได้ก็จัดไปโลด แต่ถ้าใครไม่รู้จะซื้อที่ไหน ร้านนานนท์รสเด็ดมีขายเด้อจ้า